แต่ก่อนเลยเนี่ยตอนที่ยังไม่ใช้ออมเบียหนามจะไม่ละเอียดไม่สวยขนาดนี้ คือตอนนั้นอ่ะถ้าไม่ได้ใช้อ่ะหนามมันจะห่างเขาสร้างเพื่อปกป้องตัวเขาเอง
ห่าง
ก็เพื่อป้องกันแมลงหรืออะไรต่างๆเข้ามาทำลายเขา
สวนทุเรียนนะคะ อยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็เป็นสวนทุเรียนของคุณสรชัดนะคะ นิลปานะคะ เป็นเผือกทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ลูกค้าใช้วัคซีนพืชออมเบียของเราตั้งแต่ระยะไหนบ้างคะ
ใช้แทบทุกระยะเลย ตั้งแต่ก่อนมีดอกยันมีดอกมีลูกจนขายเสร็จก็ใช้ตลอด
สำหรับที่ลูกค้าใช้วัคซีนออมเบียมาลูกค้าใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลไหมคะ
คือมันมันได้ผลในเรื่องของหลักๆเลยก็คือทรงทรงของทุเรียน
ตรงของทุเรียน
มันจะเป็นทรงไซส์เดียวกันหมดเลย หนามเขาจะสวย หนามถี่ละเอียดสวยงามผิวก็สวยงาม
เห็นบอกว่าจะได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นด้วยจากผลผลิตปีก่อนใช่ไหมคะ
น้ำหนักได้เน้นแก่มากหรือแก่น้อย ถ้ายิ่งแก่มากน้ำหนักก็จะลดลง
คุณสรชัดก็จะพาเรามาดูนะคะ ต้นที่ใช้วัคซีนพืชออมเบียของเรานะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วลูกค้าคะหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากเก็บเกี่ยว
อันนี้เป็นใบแขนงแต่ก็มีมีความสมบูรณ์ใบใหญ่หนามันวาว พร้อมที่จะรับอาหารได้เต็มที่ คือว่าเราต้องรอให้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวกใบที่อยู่ปลายกิ่งอ่ะ
อ่าฮะ
มันแทงยอดใหม่ออกมาก่อน
อ๋อ อันนี้เราเลี้ยงไว้เพื่อให้พืชสะสมอาหาร
ใช่ ชุดใหม่ออกมาปุ๊บเราค่อยจัดการพวกแขนง
อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะคะในสวนของคุณสรชัดนะคะ ที่ใช้วัคซีนพืชออมเบียนะคะ ที่คุณสรชัดบอกว่ารูปทรงมันสวยแล้วก็สีสวยเนาะแต่ได้คุณสรชัดอธิบายค่ะ
ดูจากหนามเลยว่ามันมีความถี่แค่ไหน คือการสร้างหนามเยอะขนาดเนี้ยเขาสร้างเพื่อปกป้องตัวเขาเอง ก็เพื่อป้องกันแมลงหรืออะไรต่างๆเข้ามาทำลายเขาแต่ก่อนเลยเนี่ยตอนที่ยังไม่ใช้ออมเบียหนามจะไม่ละเอียดไม่สวยขนาดนี้ คือตอนนั้นอ่ะ ถ้าไม่ได้ใช้อ่ะหนามมันจะห่าง
ห่างอืมอันนี้ใช้ออมเบียนะคะ ก็จะได้ทรงที่สวยนะคะ
หนามละเอียด
แล้วก็น้ำละเอียดแล้วก็ผิวสวยมาก
นี่ขขนาดมีหนอนหนอนยังทำอะไรเปลือกไม่ได้เลย แค่มีรัง
ไม่มีรัง แต่ไม่ได้ไม่ได้ทำลายเปลือกอะไรเนาะ
ผิวยังไม่เป็นอะไรเลย
ผิวไม่เป็นอะไรเลยนะคะ จากการใช้วัคซีนพืช